คนอิตาเลียนค่ะขอพูดบ้างนะคะหลังจากที่เห็นลิซ่า blackpink ค่ะเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์นะคะให้กับทางบุลการีค่ะแน่นอนค่ะว่าเขาก็มีการโพสต์ขึ้นมานะคะแอดขอแปลให้ฟังเลยแล้วกันนะคะก็บอกนะคะว่าในฐานะค่ะที่เป็นชาวอิตาเลียนนะคะกว่าแบรนด์สินค้าเนี่ยจะตัดสินใจเลือกนะคะแอมบาสเดอร์สักคนนั้นยากมากๆค่ะและที่แน่ๆค่ะยากกว่านั้นก็คือการที่จะเป็นแอมบาสเดอร์นะคะที่มาจากชาวเอเชียค่ะโดยในอิตาลีนะคะเขาบอกว่า K-POP ค่ะไม่ได้รับความนิยมอะไรมากมายนักหรอกนะถึงต่อให้นะคะจะมีฐานแฟนคลับเยอะแยะมากมายก็ตามค่ะพูดง่ายๆว่าเขาก็ไม่ได้ใส่ใจสักเท่าไหร่นะคะเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยการที่ลิซ่า blackpink ค่ะถูกรับเลือกแบบนี้นะคะก็ขอพูดเลยค่ะว่าลิซ่าค่ะกำลังจะมาพลิกโฉมหรือมาปฏิวัติวงการนั่นเองค่ะ และในฐานะคนไทยคนหนึ่งนะคะก็ต้องบอกว่าภูมิใจในตัวลิซ่า blackpink แบบสุดๆกันเลยทีเดียวค่ะแม้ว่าตอนนี้นะคะคนไทยหลายคนค่ะจะถูกยอมรับนะคะในวงการแฟชั่นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะคะเรียกได้ว่าหลายคนค่ะก็มีตำแหน่งนะคะอย่างเช่นนะคะคุณใหม่ดาวิกาเนี่ยตอนนี้ก็เป็น Friends of Gucci นะคะหรือว่านะคะจะเป็นคุณปูปยาค่ะก็เป็น Friends of Omega นะคะหรือว่าจะเป็นคุณแต้วณฐพรนะคะก็เป็น Friends of Rado นะคือเรียกว่าหลายคนก็มีตำแหน่งเยอะแยะมากมายนะคะแต่ก็ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าคำว่า Friends นะคะก็ยังน้อยกว่าตำแหน่งของ Ambassador อยู่มากเลยนะคะเพราะว่า Ambassador ก็คือขั้นสุดแล้วอะตำแหน่งใหญ่สุดนะคะในบรรดาตำแหน่งทั้งหลายนะคะแหมแบบนี้จะไม่ให้ภูมิใจในตัวลิซ่าได้ยังไงนะคะ และก็นะคะใครหลายคนเนี่ยน่าจะจำกันได้นะตอนที่เอ็ดดี้ ซาลามานะคะเลือกให้ลิซ่า blackpink นะคะมาเป็น muse ให้กับเขาในปีคศ 2018 ค่ะตอนนั้นเนี่ยหลายคนก็ยังแบบว่าเอ๊ะโอ้โหเลือกลิซ่า blackpink หรออะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ตอนนั้นนะคะลิซ่าเนี่ยมียอดผู้ติดตามใน IG นะคะเพียงแค่ 8 ล้าน follower เท่านั้นเองนะคะแถมนะคะเธอก็ได้รับกระเป๋านะคะของทางเซรีนค่ะรุ่น LE16 นะคะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็ได้รับการเปิดตัวนะคะโดย Lady Gaga แล้วก็ Angelina Jolie นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยลิซ่าก็เอามาถือนะคะโพสต์ลงใน IG นะคะตอนนั้นก็อย่างที่เห็นค่ะหลายคนก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยลิซ่ามาเป็น muse ให้กับทางเซรีนแล้วต่อไปเนี่ยจะถือแบรนด์อื่นได้หรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้คงไม่ต้องสงสัยกันแล้วนะคะว่า1คนนะคะถือได้หลายแบรนด์มากเลยนะคะแม้ว่าเธอจะเป็น muse ของเซรีนนะคะแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมาค่ะเธอก็ไปงาน Prada นะคะในตำแหน่ง Face of Prada ด้วยนะโอ้โหแล้วเป็นไงล่ะแล้วตอนนี้ก็มาเป็นนะคะแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้กับทางบุลการีนะคะซึ่งแต่ละแบรนด์เนี่ยก็เป็นแบรนด์ชั้นนำระดับโลกนะคะยังไม่รวมนะคะที่ไปบุกตลาดจีนแล้วก็ได้เป็นทั้งแบรนด์แอมบาสเดอร์ spokesperson นะคะของทาง vivo อะไรพวกนี้อีกนะคะต้องบอกว่าอยู่ในตำแหน่งที่ขั้นสุดทุกอันเลยนะคะก็สำหรับผู้หญิงคนนี้ค่ะลิซ่า blackpink นะคะเธอสุดยอดมากๆค่ะจนชาวอิตาลีนะคะต้องออกมาพูดกันแบบนี้เลยนะคะและแน่นอนค่ะต้องจับตามองเธอ อย่างต่อเนื่องต่อไปนะคะว่าสินค้าแบรนด์ไหนนะคะจะมาจีบเธอได้สำเร็จนะคิดว่านะคงจะมีอีกหลายแบรนด์ค่ะอยากจะให้น้องนะคะไปร่วมงานด้วยค่ะแอดก็เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะชาวอิตาลีเขาก็ชื่นชมลิซ่า blackpink ด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ยก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วมาเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า